สวัสดีครับ ช่องฟิวคุมวัดด้วยครับ เดี๋ยวสิพามาเบิ่งการทำสีรถแห่ครับของแจ็คคิมซาวครับ มาเบิ่งกันเลยครับ
มาครับผมมื้อนี้เดี๋ยวเฮ็ดเปลี่ยนสีรถใหม่ครับผมจากสีแดงเป็นสีน้ำเงินครับผม ตอนนี้สั่งสีเพิ่นแบบมันเป็นสีขาวไปซะก่อนครับเพื่อจะพ่นอันนี้ครับ นี่ครับเป็นสีขาวนี่หัวรถติดเปลี่ยนเป็นสีขาวครับผม หารอบกันครับ มีเครื่องมือต่างกันครับ หลายอย่างครับผม นี่ก็สีพ่นเป็นสีขาวไปซะก่อนครับ แล้วเพิ่นสิพ่นสีขาวเบิดรถเบิดรถเลยครับ ตอนนี้ครับ พ่นสีขาวแล้วก็จังสิมาลงลายลงหยังครับเดี๋ยวให้
ลงไล่หยังนี่
ลายไดโนเสาร์ครับผม
ไดโนเสาร์ที่คนกาฬสินธุ์เนี่ย
เพื่อเป็นเอกลักษณ์ของ
กาฬสินธุ์
กาฬสินธุ์ครับ หม้องนี้เป็นไดโนเสาร์3-4ตัวครับอยู่หม้องนี้ครับ เดี๋ยวถ้าออกเป็นลายหยังจังถาเบิ่งกันครับเดี๋ยวให้อันจู้คุมวัดทายเบิ่งเรื่อยๆครับผม นี่นะครับแต่ว่าตอนนี้เรา
เดี๋ยวเพิ่นพ่นรอบสองรอบสามก็สิมาถ่ายเรื่อยครับ
แม่น มันจะเฮ็ดขีดทายให้เบิ่งเรื่อยๆเนาะ กินก้อนกินก้อนนี่ครับช่างเพิ่นพักกินข้าวอยู่ครับตอนนี้ ตู้ก็ใส่เรียบร้อยแล้วครับผม
ตู้เตรียมพร้อมแห่แล้วครับ
แม่น
ขึ้นไปแต่โดนเนี่ย
ต่อไปเรียบร้อย ถ่ายให้เบิ่งกันเรื่อยๆ
ยังทำสีอย่างเดียว
แม่นเลยแต่เฮ็ดสีแล้วก็ต่ออีกนิดนึงตอนนี้เป็นสีขาวอยู่ ก็รอชมกันว่าอันสิออกมาเป็นจั่งใด ตอนนี้สิเพิ่นก็สิพ่นขาวเต็มมันนี่แล้วจั่งค่อยๆลงสีมันสิมีล็อกไผล็อกมันครับสี แบบเราโอ้เดี๋ยวจั่งเบิ่งแบบนี้เนาะเดี๋ยวแบบเดี๋ยวจั่งเบิ่งอีกเที่ยหนึ่งครับผมเดี๋ยวให้รีวิวถ่ายเบิ่งเรื่อยๆว่าเป็นห้องหยังห้องหยังตอนนี้ทันละเปิดได้ครับเพราะว่า
โอเคครับ
ค่า สีมันติดอยู่ครับก็เลยทันละเปิด ห้องเปิดหยัง
เดี๋ยวสีแห้งสิเปิดให้เบิ่งข้างในนะครับ
เนาะ เดี๋ยวคลิปนี้เอาส่ำนี้ก่อนเนาะสั้นๆคลิปแรกเนาะคลิปนี้
ยามทดลองเสียงก็เดี๋ยวสิไปตามไปถ่ายให้เบิ่งอีก
ปิดคลิปเลยปิดคลิปเลยครับ
โอเคนะครับ เดี๋ยวพักไว้ส่ำนี้ก่อน เดี๋ยวสิมาถ่ายต่อเบิ่งเรื่อยๆครับยามไอ้แจ็คคิมซาวด์เฮ็ดอีก ทดลองเสียงก็สิมาถ่ายให้เบิ่งอีกครับ สีแห้งก็สิเปิดให้เบิ่งภายในอีก จบคลิปส่ำนี้ก่อนครับ